ครับสวัสดีครับเป็นแฟนพระเครื่องทุกท่าน และเพื่อนที่รับชมและติดตามกับในช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ อาจจะได้รับชมในช่อง YouTube นะ คลิปนี้ก็นำสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับอีกหนึ่งแม่พิมพ์มาให้เพื่อนได้ร่วมกันรับชมและศึกษานะในคลิปนี้
ก่อนอื่นก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับเชิญชวนเพื่อนร่วมกันสมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องก็เพื่อสนับสนุนช่องทางการศึกษาพระสมเด็จนะครับด้วยแนวทางที่ถูกต้องนะครับขั้นตอนการสมัครนะครับก็ไม่ยากเพื่อนๆหลายๆท่านที่สมัคร กันเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับเมื่อเพื่อนสมัครแล้วเนี่ยก็แอดไลน์มาบอกด้วยนะครับ ท่านจะนำส่งพระมาให้ผมโปรโมทนะครับจะส่งพระมาทางช่องเราพิจารณานะครับผมก็ยินดีการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกนะครับห้าสิบบาทก็ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบก็ได้หรือเจ็ดร้อยห้าสิบก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเพื่อนนะครับ ผมไม่จำเป็นกะเกณฑ์ว่า จะมากจะน้อยนะครับเลือกเอาเลยเพื่อนๆที่สมัครเข้ามานะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ผมโปรโมทพระให้เนี่ยก็ถือว่าช่วยกันสนับสนุนนะครับทางช่องของเรานะครับ
นะครับสัดส่วนของเนื้อปูนเนื้อพระนะครับองค์นี้ก็ ใช้สัดส่วนปูนสุกผสมปูนดิบนะครับก็คือใช้ทั้งสองแบบนะผสมกัน สัดส่วนของน้ำประสานก็คือใช้ตังอิ้วนะครับ กายภาพ จะดูแล้วก็พิจารณาได้ง่ายนะครับ กายภาพความเก่าที่เราดูเบื้องต้นนะเวลาเราเจอพระสมเด็จนะครับหรือมีพระสมเด็จเดินแผงพระตลาดพระอะไรต่างๆก็แล้วแต่ นะครับ ในการดูเบื้องต้นนะครับเราต้องดูว่าพระองค์นี้ สร้างมาจากเนื้อปูนเปลือกหอยหรือเปล่า นะครับนั่นคือ การวิเคราะห์นะครับนะ เนื้อพระเป็นหลัก ก็เราคือเราวิเคราะห์ตามตำรานะครับตำราก็บอกว่าสร้างจากปูนเปลือกหอยนะเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี้ยนะครับ ตามในหนังสือพระอะไรต่างๆก็แล้วแต่ นะครับที่เอามาโชว์เอามาไลฟ์กันเนี่ย นะส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เป็นปูนเปลือกหอยนะครับ มันเป็นปูนพวกปัตเตอร์เยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการดูแคลเซียมนะครับที่มาจากปูนเปลือกหอยที่มีความเก่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีขึ้นไป เบื้องต้นหนึ่งเราดูความแห้งของเนื้อพระเห็นไหมการหดตัวยุบตัวของเนื้อปูนนะสัดส่วนของตัวน้ำประสาน น้ำประสานคืออะไรก็คือน้ำมันน้ำว่านนะครับ มีลักษณะการงอกไหมนะระเหยออกมาจากผิวชั้นในขึ้นมาอยู่ชั้นนอกไหม พระต้องผิวไม่เปียก นะครับเบื้องใจไหม มันร้อยห้าสิบปีผ่านมาแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเนื้อพระเนี่ย ถึงแก่น้ำว่านแก่น้ำมันนะครับผิวพระก็จะไม่เปียกนะ จะดูไม่ชื้นอ่ะดูไม่ไม่ทึบไม่อมน้ำมันนะครับ พระที่ดูแล้วชื้นทึบอมน้ำมันเนี่ยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพระที่ทำใหม่ เนื้อมันยังไม่แห้งจริงอ่ะ แล้วพระที่อีกอย่างหนึ่งก็คือพระพวกเป็นพระปั๊มพระอบอ่ะเพื่อนสังเกตดูนะครับลักษณะรอยปริอะไรต่างๆที่มีอยู่ในองค์พระเนี่ย มันจะไม่มีลักษณะการหดตัวยุบตัวนะครับตามสภาพและกาลเวลาพระพวกนี้คือเร่งปฏิกิริยาด้วยความร้อน นะผสมพลาสติกผสมกาวลงไปเรซินก็มีนะครับส่วนมาก มันก็จะทำเป็นรูปแบบของเนื้อพลาสติกนะครับปัจจุบันนี้มีเยอะเหมือนกันในกลุ่มพระโรงงานเพราะฉะนั้นเพื่อนก็ต้องควรระมัดระวังให้ดีนะครับ นะเหมือนองค์นี้ที่นำมาศึกษาในวันนี้ นะหลักการง่ายๆเลยนะครับเราเห็นปุ๊บเนี่ยเราเห็นลักษณะของน้ำประสานเลยนะตัวน้ำมันตังยิ้ว แห้งระเหยขึ้นมาเพื่อผิวชั้นนอก แล้วแห้งเป็นไข นะครับรอยปริรอยแยกต่างๆเห็นไหม จะเห็นปูนสุกนะครับแคลเซียมในปูนอ่าแคลไซต์ในปูนสุกนี่ขึ้นมาตามรอยปริรอยแยกต่างๆ เห็นไหมดูเนี่ย แล้วเนื้อพระ บ่งบอกได้ถึงอะไรครับบ่งบอกได้ถึงความเก่าตามสภาพนะครับเบื้องต้นนะ เห็นไหมดูลักษณะการหดตัวของซุ้ม เห็นไหมการยุบตัวหดตัวนะครับเป็นไปด้วยกลไกของธรรมชาติ นะตามสภาพและกาลเวลา พระเก๊เนี่ยมันอบไม่ตายก็ไม่ได้นะครับพระเก๊อบได้ก็เพราะเนื้อมันทำให้เนื้อแข็ง นะครับอาจทำให้เกิดรอยปริรอยรอยลานบ้างเนื่องจากเจออุณหภูมิความร้อนนะครับเยอะๆนะ เนื้อปูนเนี่ยนะครับเนื้อผ้าปลอมก็เลยปริ ปริเนี่ยนะครับไม่ได้ปริตามสภาพนะ ถ้าเราดูให้ดีเพื่อนดูนะครับดูตรงเข่าเห็นไหม รอยปริรอยแยกของเนื้อเนี่ยนะครับมันต้องเกิดการหดตัวยุบตัวด้วย เห็นไหม มันถึงจะบ่งบอกกายภาพความเก่า และดูคราบตังอิ้วเห็นไหมที่แห้งระเหยขึ้นมาเคลือบผิวชั้นนอกเนี่ย มันต้องแห้งเป็นไขอย่างนี้ เห็นไหม แต่พอเราดูในเนื้อพอดูใกล้ๆมันจะมีความความฉ่ำความหนึบนุ่มนะครับ ดูเหมือนเป็นคราบไข่ชัดเจนอ่ะ นี่คือรายละเอียดนะครับเวลาเราส่องพระเจอพระสมเด็จนะครับนะจุดที่เราจะพิจารณาได้เบื้องต้นเลย นะครับด้วยกล้องธรรมดา ยี่สิบเอ็กซ์ สามสิบเอ็กซ์ พวกนี้เราก็ดูกายภาพเหล่านี้ นะเป็นองค์ประกอบ พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์พระประธานนะครับเลื่อนเป็นพิมพ์พระประธานนะ พระเกศจรดซุ้ม เห็นนะมีเส้นริ้วจีวรนะครับตรงเข่าเนี่ย เพื่อนๆก็ไปตะแคงเอานะครับผมจะ หันด้านข้างอย่างนี้เพื่อได้เห็นเต็มองค์เต็มพิมพ์นะครับ เนี่ยเพื่อนได้ดูว่าพิมพ์ทรงนะครับเป็นแบบนี้ นะก็คือพิมพ์พระประธาน นะพิมพ์นี้พระเกศจะเอียงไปทางด้านซ้ายเล็กน้อยนะครับพระเกศจะเอียงนะ มาดูด้านหลัง เห็นไหมดูลักษณะ ของผิวเนื้อ ดูความแน่นดูความแข็งความแกร่งนะครับของเนื้อพระ หนึ่งร้อยห้าสิบปี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบปีผ่านนะครับ เนื้ออย่างเงี้ยผมบอกได้เลยไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบปีนะครับพระสมเด็จ เพราะว่าเนื้อหนึ่งร้อยห้าสิบปียุคปลายที่ผมไปตรวจนะตรวจค่าแคลเซียมเนี่ยนะครับ อันนี้เก่ากว่าเยอะ นะครับแบบนี้เก่ากว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ดูลักษณะของคราบน้ำมันเห็นไหม นี่คือกลุ่มน้ำมันตังอิ้ว ดูอย่างเงี้ยแห้งๆเห็นไหม แต่ถ้าเราขยายหรือส่องนะครับซูมก็ไปดูในเนื้อเนี่ย เราจะเห็นว่าคราบเหล่านี้นะครับจะเป็นลักษณะคราบไขเลย เห็นไหม เห็นไหมเป็นคราบน้ำมันตังอิ้วชัดเจนนะครับ แห้งเป็นไข นี่คือเราดูเบื้องต้นนะครับพระอย่างเงี้ยคือเป็นพระเนื้อครูดูง่ายนะครับเพื่อน เนี่ยจัดได้ว่าเป็นพระเนื้อครูดูง่าย แล้วเป็นปูนเปลือกหอยทุกองค์นะครับนะเพื่อนๆไปเจอนะครับเนื้อแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นแคลเซียมทุกองค์ นะครับและเป็นพระที่ทันยุคถึงยุคทุกองค์เลย ไม่ว่าพิมพ์เจดีย์เส้นด้ายฐานแซมนะครับหรือเกศทะลุซุ้มแรงต่างก็แล้วแต่ นะนี่คือปูนเปลือกหอยนะครับ ที่เราควรที่จะ ศึกษาแล้วก็เก็บสะสมนะ นี่คือแคลเซียม ที่มาจากกลุ่มเปลือกหอยเผา นะครับ ชัดเจน ดูเนี่ยดูเนื้อ พิมพ์ทรงเห็นไหมพิมพ์พระประธานนะครับ เนี่ยดูเลยครับ ขึ้นทั้งแคลไซต์ในปูนสุกในปูนดิบ เห็นไหมการงอกในสองอายุของพระสมเด็จเนี่ยนะครับมันบ่งบอกได้ถึงความเก่านะครับบ่งบอกได้ถึงสภาพและกาลเวลา ที่เนื้อปูนเนื้อพระเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วเนื้อนี่แน่นแข็งเห็นไหม นะครับปูนเปลือกหอยเนี่ย ความหนาแน่นยิ่งอยู่รวมกันมันก็ยิ่งแน่น นะมันไม่เหมือนกับพวกปูนปลาสเตอร์นะครับเหมือนของพวกเซียน ดูไว้เป็นตัวอย่างได้นะครับองค์นี้อ่ะเดี๋ยวผมจะลงไปที่ สองร้อยเท่านะครับเพื่อนได้ดูแคลไซต์ทั้งในปูนสุกในปูนดิบแล้วก็น้ำมันน้ำว่านนะครับพระองค์นี้ก็เป็นพระที่ลงรักเก่านะครับมีเป็นพระที่ผ่านการลงรักด้วยนะครับแต่รักเนี่ยไม่เหลือแล้ว ลอกล่อนไปหมดแล้ว ดูเนื้อใกล้ๆนะฮะ ดูสีตังอิ้ว เห็นไหมดูความแห้งของเนื้อเนี่ยความแกร่ง รอยปลีลานต่างๆเห็นไหม หด ตามสภาพนะครับซุ้มเห็นไหม การยุบตัวหดตัว เห็นได้ชัดอะในพระแท้เนี่ยนะครับเห็นได้ชัด เห็นไหม พระแท้ถ้าเราเห็นรายละเอียดอย่างเงี้ยนะครับบ่งบอกได้ถึงความเก่าชัดเจน มาดูแคลไซต์เนี่ย เวลาเราไปตรวจนะครับนะยิงเครื่องเนี่ยก็จะยิงที่บริเวณเนี้ยนะครับพระพักเนี่ยจุดสูงเนี่ย เนี่ยดูแคลไซต์เห็นไหม แคลไซต์ในปูนดิบ และดูคราบ ไข่ของตังอิ้ว เห็นไหมดูภายนอกดูแห้งๆนะครับแต่พอเราดูใกล้ๆถึงเนื้อเห็นไหม มันจะเป็นไขเลยนะครับเลือดแล้วก็แห้งแล้วดูแคลไซต์ เห็นไหม นี่แคลไซต์ในปูนดิบ งอกขึ้นมาชัดเจนมาก เนี่ยดูเนี่ย พระปลอมทำไม่ได้ นะครับ เห็นไหม ตามระบบนะครับหลักกายภาพชัดเจน เนี่ยน้ำมันนะครับร้อยห้าสิบปีผ่านมาแล้วนะครับ มันต้องแห้งระเหยแล้วนะครับเรื่องใช่ไหมพระทุกชนิดนะครับ นะ ที่ผสมด้วยน้ำว่านน้ำมันพวกเนี้ย นะ แม้แต่พระหลวงปู่ทงปู่ทวดเนี่ยนะฮะสองสี่เก้าเจ็ดแรงต่างแล้วแต่ ถ้าผสมตังอิ้วหรือน้ำว่านนะครับห้าหกสิบปีผ่านเนี่ยนะครับมันต้องงอกระเหยแล้ว นะครับค่อยๆแห้งค่อยๆคลายค่อยๆขับออกมาแล้วนะ เนี่ยเวลาเราดูเนี่ยนะครับเราก็ต้องเข้าใจหลักกายภาพเหล่านี้ด้วย เห็นไหมกลุ่มแคลไซต์ มาดูแคลไซต์ในปูนสุก เห็นไหม เนี่ยแคลไซต์ในปูนสุก นะครับเนี่ยสร้างจากเปลือกหอยเผา เห็นไหม เนื้อขาวๆฝ้าขาวที่เราเห็นเมื่อกี้นะจากภาพกว้าง เนี่ย เห็นไหม แคลไซต์ในปูนสุก เห็นเพื่อนดูนะครับในกลุ่มแคลไซต์ในปูนสุก เห็นไหม จะแตกขึ้นมาเป็นฝ้าเป็นปุยขาวๆเนี่ย แต่ถ้าเรามาดูแคลไซต์ในกลุ่มปูนดิบเห็นไหม เนี่ยเนื้อมันจะเป็นผลึกกว่านวลกว่า เนี่ย ลักษณะการงอกนะฮะของเนื้อปูนที่เกิดในสองอายุเนี่ย นะครับมันบ่งบอกได้ถึงความแท้และความเก่าอายุของพระนะครับบ่งบอกได้ถึงอายุ นะที่พระปลอมพระเก๊พระโรงงานทั่วไปทำไม่ได้ นะครับทำไม่ได้ เนี่ยดูไข่ตังยิ้วเนี่ยนะครับเห็นไหม แห้งเก่านะครับเป็นไข่เลย เราดูที่ใต้ซอกแขนนะครับ นี่ดูตรงนี้เห็นไหม นี่ก็เป็นแคลไซต์นะครับเห็นไหมแคลไซต์ในปูนสุก ที่แห้งแล้วก็งอกขึ้นมาคุม เห็นไหมเนี่ย นี่แคลไซต์ในปูนสุก แล้วน้ำมันเบื้องสังเกตดูเห็นไหมเขาไม่ได้ขึ้นนะครับทั่วทั้งองค์นะ นะครับมันไม่เหมือนพระเนื้อปูนปั้นผสมสีอ่ะ พวกเนื้อปูนปั้นผสมสีเนี่ยนะครับ มันจะเป็นสีเดียวกันทั้งหมดอ่ะ นะ สีมันเนี่ย มันจะไม่เป็นลักษณะการแห้งระเหยหรืองอกขึ้นมาตามสัดส่วนของพระที่มีอยู่ นะ นี่คือ ธรรมชาติของพระแต่ละองค์ สีสันวรรณะเนี่ยมันก็ไม่ซ้ำกัน นะมันไม่เท่ากัน เนี่ยดูเห็นไหมนี่คราบตังงิ้วนะครับสีน้ำตาลเนี่ย นี่แคลไซต์ในปูนสุก เห็นเพื่อนดูเนี่ย อ่ามาดูบนซุ้ม เห็นไหม บนซุ้มนี่เป็น ปูนดิบ เห็นไหมดูสิครับผลึกแคลไซต์ปูนดิบ เนี่ยเราจะเก็บสะสมพระเนี่ยนะครับมันไม่ยากหรอกนะ เราต้องเข้าใจสัดส่วนของเนื้อนะเราต้องเข้าใจมวลสารตั้งต้นนะถ้าเพื่อนแยกไม่ออกนะครับท่านก็ แยกพระแท้ กับพระปลอมไม่เจอ นะครับ ถ้าท่านไม่เข้าใจ มวลสารหลักเนี่ยนะ ท่านก็จะวิเคราะห์พระแท้พระเก๊ยากนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะมองออกง่ายๆเหมือนกันนะสำหรับคนที่ ยังหลงงมงายอยู่กับพวกตำรา ตำราเซียน นะพวกที่ยังอุปโลกนะครับยังเชื่อในรูปแบบการอุปโลกของพวกเซียน นะท่านก็จะถอนตัวไม่ขึ้นนะครับเพราะท่านจะไปมุ่งเน้นเฉพาะตำหนิในพิมพ์กับเรื่องราคานะ พระแท้ทั่วไปอย่างนี้ท่านบอกว่าโอ้เขาไม่เล่นนะครับมันไม่มีราคา นะ นั่นคือพวกสายสายพวกสายห้างสาย สายมโนนะ ไม่ว่าพระราคาถูกจะจะถูกจะแพงนะครับเบื่อทุกคนเนี่ยอยากจะแขวนพระแท้ที่มีพุทธคุณงั้น เพราะฉะนั้นพระแท้มันมีพุทธคุณเต็มร้อยอยู่แล้ว นะครับเข้าใจเนี่ย พระเก๊เนี่ยองค์ร้อยล้านนะมีพุทธคุณตรงไหนอ่ะมันเป็นพระปลอม มาเทียบกับพระชาวบ้านทั่วไปดูสิครับคนละเรื่องเลย มาบอกว่าพระชาวบ้านผิดเนื้อผิดพิมพ์เนี่ยนะครับ ผมถามว่าคุณมีแม่พิมพ์ตัวอย่างจากวัดบ้างหรือเปล่า นะ คุณเกิดทันยุคหรือเปล่า คุณก็เกิดไม่ทันเหมือนเรานี่แหละ นะครับ แต่พวกคุณก็ ศึกษาตำราเล่มเดียวกัน นะ แต่ของเราของชาวบ้านเนี่ยนะครับเพื่อนเข้าใจไหมเนี่ยเราเล่นตามตำราจริงๆ นะครับตามประวัติศาสตร์จริงๆนะ ตามบันทึกที่เขาเขียนไว้อะ พวกคุณก็อ้างบันทึกของอาจารย์เตรียมพวายแต่คุณเอาพระปลอมเล่น นะครับมาชี้ตำหนิ มากำหนดเป็นราคา นะมากำหนดเป็นตำหนิในพิมพ์ ทั้งทั้งที่มันไม่ได้เรื่องจริงอะไรเลยนะครับ แม่พิมพ์มันก็ไม่เคยเห็น เนี่ยดูไข่แม่ตังยิ้วเนี่ยแม่พิมพ์มันก็ไม่มีนะครับ นะแล้วมึงจะวิเคราะห์จากอะไร มึงจะไปสอนคนอื่นเขาดูเนื้อดูกายภาพดูการงอกของแคลไซต์มึงก็ไม่ได้ศึกษานะครับมึงก็ดูไม่เป็น นะซื้อกล้องมามึงก็ดูไม่เป็นมาบอกคนอื่นเขาส่องเชื้อโรคส่องหาอะไร นะครับ นี่ที่เราส่องเนี่ยนะครับคือเราส่องดูกายภาพของการงอกของปูน นะครับการงอกของผลึกแคลไซต์ของน้ำว่านน้ำมัน องค์ประกอบที่มีอยู่ในองค์พระเนี่ยนะครับที่เราดูเนี่ยคือเราดูรายละเอียดในจุดนี้ นะ ไม่ใช่ดูเชื้อโรค เชื้อโรคเนี่ยนะมันต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ที่มีความละเอียดสูงจริง นะครับ เนี่ยดูนะดูเนื้อปูนเห็นไหมนี่แคลไซต์ปูนดิบ เนี่ยดูไข่ตังอิ้วบนซุ้มเนี่ยไหม แห้งเหี่ยวฉ่ำนวล เนี่ยคือธรรมชาติความเก่านะครับที่เราพิจารณาได้ง่ายเลยนะครับเพื่อน เนี่ยดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมนี่เลยคือแคลเซียมที่มาจากปูนเปลือกหอย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆดูไว้เป็นตัวอย่างได้นะ ผมไปตรวจ มวลสารธาตุมาหลายองค์แล้วนะครับเพื่อได้เป็นตัวอย่างนะ ว่าสิ่งที่เรา ศึกษานะครับ หลักกายภาพเนี่ยมันสอดคล้อง นะครับมันสอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์ที่สุดแล้วนะ มันสอดคล้องนะครับเพื่อนนะเนื้ออย่างนี้เราไปตรวจมันก็ขึ้นแคลเซียมที่มีอายุหนึ่งร้อยห้าสิบปีขึ้นไป นะครับองค์นี้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหกสิบปี ดูจากการงอกของเนื้อพระ เห็นไหมเราดูจากลักษณะกายภาพเนี่ยสองอายุเนี่ยและความแห้งความเก่า นะครับ ดูเนี่ยเห็นไหม องค์นี้ดูง่ายมากนะครับเรือนดูง่าย เนี่ยคราบรักดำๆเห็นไหมร่องรอยของ เนื้อรักที่ติดอยู่กับ แคลไซต์บ้างนะเนี่ยร่องรอยของเนื้อรัก เนี่ยดำๆเนี่ยนะ เห็นไหมงอกแตกตัวขึ้นมาเยอะมากนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันมารักเก่าเนี่ยนะครับที่หลงเหลืออยู่บ้าง ดำๆเนี่ยเห็นไหม ดูเนื้อรักเห็นไหมแห้งผุยุ่ยไปหมดแล้ว นะครับมันร้อยห้าสิบปี นะง่ายๆว่าอันนี้ตีพระ เกินร้อยห้าสิบปีนะครับเพื่อนดูเนี่ยเห็นไหม ดำดำรักที่เหลืออยู่ก็คืออยู่ในอยู่ในแคลไซต์นะครับ เห็นไหมแคลไซต์มันงอกกอบอยู่ นะมันก็ ไม่หลุดลอกล่อน สัดส่วนที่อยู่พื้นผิวชั้นบนนะครับพอแคลไซต์มันดันมันงอกมานะ ทำให้รักเนี่ยนะครับก็ผุกร่อนไปตามสภาพด้วยด้วยความเก่าด้วยความแห้งนะด้วยอายุด้วย นะครับ เนี่ยดูดิครับแคลไซต์ในปูนดิบ เห็นไหมขึ้นมาเป็นก้อนเลย เห็นไหม พระที่งอกจัดอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนมันดูง่ายนะครับชัดเจนเนี่ยเป็น ปูนเปลือกหอยทุกองค์นะ การงอกในสองอายุเนี่ยเนี่ยดูดิ ซึ่งในรูปแบบของพวกสายเซียนเนี่ยนะครับ ที่มันไม่ยอมเอาใช้กล้องกำลังขยาย นะไม่ยอมเอาการตรวจอะไรต่างๆแล้วแต่ที่เป็นหลักวิทยาศาสตร์ ที่สามารถพิสูจน์ได้นะครับอธิบายได้ในพวกเซียนไม่เอานะ ถ้ามาขึ้นกล้องเทียบเหมือนของเราเนี่ยนะครับถ้าขึ้นมาไม่มีแคลไซต์เลย นะ ไม่มีลักษณะการงอกของ แคลไซต์ในปูนสุกปูนดิบเลยเนื้อสีที่อยู่ในองค์พระก็ไม่ใช่สีน้ำมันน้ำว่าน จบเลยนะครับ จบเลย นะ แสดงว่าพระมึงทำใหม่ไม่ใช่ของแท้นะ เนี่ยเวลาเราดูสีเนี่ยนะครับเบื้อนนะเหลืองอ่อนเหลืองเข้มอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับ มันต้องเป็นลักษณะการงอกนะ จากผิวชั้นใน นะครับเห็นไหม มันต้องเหี่ยวฉ่ำนะพวกคราบเหล่านี้ เนี่ยดูเนี่ย แล้วก็แห้งไม่เปียกเลยเพื่อนดูเนี่ยเห็นไหมมีความฉ่ำความนวล แล้วเนื้อแบบนี้นะครับพูดได้ง่ายว่าทันยุคทุกองค์นะครับแท้ทันยุคแน่นอน นะครับร้อยห้าสิบปีเนี่ย เกินแน่นอน เนี่ยเราควรที่จะเก็บนะเนื้อหาแบบนี้ ไว้บูชานะครับหรือไว้ให้ลูกให้หลานนะบูชาเนี่ย ต้องหาพระแท้แบบนี้นะครับเพื่อนถึงจะเป็นพระแท้ที่มีพุทธคุณเต็มร้อย นะครับ เขาก็สร้างด้วยวัตถุประสงค์ที่ดี นะครับเป็นพระที่ย่อมมีพุทธคุณ มันไม่เหมือนกับนะที่เขาสร้างพระเพื่อปั่นราคาเหมือนในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ต้องส่งสั่งร้านนู้นจองเท่าไหร่เนื้อเงินเท่าไหร่นะฮะ กรรมการเท่าไหร่ นะครับไม่ครบตามกำหนดมาคำนวณดูแล้วนะไม่ได้กำไรไม่สร้าง นะครับ แล้วมึงจะมีพุทธคุณอะไรพระ นะครับแต่ยุคโบราณเนี่ย นะสมัยยุคสมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้างพระเพื่อที่จะ แจกจ่ายแก่ญาติโยมได้สักการะบูชานะครับสร้างเพื่อบรรจุกุเพื่อสืบทอดพุทธศาสนา นะครับพระเหล่านี้วัตถุประสงค์ในการสร้างเนี่ยนะมันเป็นพระ ที่สร้างด้วยวัตถุประสงค์ที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นพระนิยมที่มีพุทธคุณเต็มร้อย สมเด็จโตท่านเป็นพระเคร่งนะครับเข้าใจไหม ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอ่ะมาดูด้านหลัง เนี่ยดูนะด้านหลังเนี่ยทางนิ้วเห็นไหม แห้งเป็นไข่เลยเพื่อนดูดิ เนี่ยนะ ด้านหลังนี่ขึ้นเป็นผิวปูนดิบเยอะ เนี่ยดูก้อน น้ำมันตังยิ้ว เห็นไหม เนี่ย ซึ่งในพระหลวงปู่ทวดสองสี่เก้าเจ็ดนะครับผสมตังยิ้วเนี่ยก็ขึ้นแห้งเป็นไข่อย่างเงี้ยนะ แต่ในพระสมเด็จจะแห้งกว่า เพราะอายุนะครับเขานานกว่า เนี่ยนะครับ เนี่ยคือตัวประสาน น้ำมันตังยิ้ว ซึ่งเวลาเราวิเคราะห์นะครับ ลงกล้องขยายเนี่ยเราจะวิเคราะห์ได้ง่ายมาก นะจะเห็นได้ง่าย แล้วแต่ละองค์นะครับตังอิ้วผสมน้ำว่านนะ สีสันวันนั้นก็ไม่สม่ำเสมอกันนะครับเพื่อนเข้าใจไหม เนี่ยดูลักษณะการงอกขึ้นมาคลุมเปลือกผิว เนี่ย นะครับเวลาเราดูพระเนี่ยนะฮะเราต้องดูหลักกายภาพ ต้องทำความเข้าใจด้วยนะ เห็นไหม แต่ละจุดแต่ละที่มันก็ขึ้นไม่สม่ำเสมอกัน ปูนสุกปูนดิบแคลไซต์ในปูนสุกในปูนดิบเห็นไหม เนี่ยสำหรับเพื่อนมือใหม่นะครับที่หัดส่องเนื้อผงปูนตัวหอยเนี่ยนะครับสมควรจะดูเนื้ออย่างเงี้ยดูกายภาพเหล่านี้ นะครับไว้เป็นตัวอย่าง ไว้เป็นแนวทางในการศึกษาและการเก็บสะสมนะ ข้างให้ดูดูนะลักษณะการหดตัวของซุ้ม ที่เกิดขึ้นตามสภาพนะ นะครับนี่คือหลักกายภาพเบื้องต้น นะครับดูเนี่ย ความหนึบแน่นการหดตัวการงอกของแคลไซต์เห็นไหมทั้งปูนสุกปูนดิบเพื่อนดูนะครับเห็นไหม พระเนี่ยแคลไซต์มันมันงอกนะครับมันเปลี่ยนแปลงนะเดินพลุมเลยเห็นไหม เขาเรียกว่าการ งอกตามธรรมชาติและตามสัดส่วนของเนื้อปูน นะครับซึ่งบ่งบอกได้ถึงแคลเซียมที่มาจากกลุ่มปูนเปลือกหอยนะ แล้วก็สูตรการเผาตามตำรา นะครับเนี่ยคือเผาในยุค สมัยสมเด็จพุทธจารย์โตนะ คือเผาด้วยอุณหภูมิไม่ถึงพันองศานะครับสี่ร้อยห้าร้อยประมาณนี้แหละ นะเต็มที่ก็ไม่เกินเจ็ดร้อยอ่ะ เนี่ยดูสิครับรอยปริรอยแห้งต่างๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักและทำความเข้าใจกับปูนเปลือกหอยนะครับนะรู้จักเนื้อแคลเซียม มันคนละเรื่องเลยนะครับ นะกับพระเซียน นะ ที่เซียนบอกว่าของชาวบ้านหรือของเราเนี่ยนะครับผิดเนื้อผิดพิมพ์เนี่ย มันคนละเรื่องเลยนะครับเรื่องก็จะไหม ของเซียนเนี่ยปูนปลาสเตอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะมันก็จะเหมือนของเซียนได้ไงพระชาวบ้านก็เป็นปูนเปลือกหอยทั้งหมดตามตำรา ก็ศึกษาดูไว้เป็นตัวอย่างได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแต่คลิปหน้าถ้ามีพระดีของแท้ ก็จะมานำเพื่อนๆร่วมกันรับชมและศึกษาอีกต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบสวัสดีครับ